สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง
ดีครับวันนี้ก็พบกับช่องมาแมงมุกช็อปนะครับ
อาแมงมุมสับนะคะวันนี้ก็จะมารีวิว
โอ
วันนี้เราลองชิมจ้นเกือบจะหมดเลย อร่อย
อันนี้เป็นรสคาราเมลกับรส
น้ำ
น้ำผึ้ง
ผึ้ง
อ่ะไหนลองเปิดสิเปิดมาเอาที่ยังไม่ได้เปิด
อันนี้เราลองเปิดแล้ว นี่อันนี้
โมขอกินอันนี้สดๆ
เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นี่
ก็จะ
นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จะมีฝาซีลเรียบร้อยนะคะ
นี่ครับฝาสี
อร่อยมากค่ะ
มีอะไรข้างในกระปุกมีอะไรบ้าง มีคอนเฟก
จะมีเป็นคอนเฟก
ลูกเกด
ถั่ว
เม็ดเอามะม่วงหิมพานต์
ก็กล้อง
อ่ะกรอบไหม
กรอบ
จากร้านอะไรเนี่ย PP and PP โอ้โห PP เยอะมาก
ส่วนอันนี้ก็จะมี งาแล้วก็ เม็ดทานตะวันด้วยครับ นี่
อันนี้มีงาด้วย แสดงว่า
มันก็จะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นแบบเรียกอะไร
จะกินลูกเกด
มีเม็ดทานตะวันกับเป็นรสคนละรส
จะมีได้ทานตะวันด้วยเนาะ ใครสนใจโทรไปเบอร์นี้ นี่นะคะ อร่อยมาก
0841155666
โอเคสำหรับวันนี้ขอไปชิมก่อนนะครับ
ขอไปกินก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไว้เรียนนะ สบายเลย